จับปลาครับ จับปลา ลูกอ๊อดด้วยนะครับ นี่ครับ ลูกอ๊อดด้วย นี่ครับ ปลาครับ นี่ครับ จับปลาฉบับชนเผ่านะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ ปลาครับ นี่นะครับ เนี่ย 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 นี่ครับ เยอะนะครับ นี่นะครับ ปลาครับ นี่ครับ ลูกอ๊อด ลูกอ๊อดใหญ่มากเลยนะครับ ถือว่าใหญ่มากเลย โกกันยาว โกกันนี่ นี่ครับ เยอะมากเลยนะครับ วันนี้มากับหัวหน้าเผ่านะครับ ชื่อว่าบอโซครับ นี่นักจับปลามือหนึ่งครับ ของห้วยศาลาครับ มีลูกสองคนแล้ว นี่ครับ นี่ครับ มีกุ้งด้วยนะครับ งั้นเหรอ ลองเอาทำไม มีปลากระทิงด้วยนะครับ นี่ครับ ตามโขดหินแบบนี้ ที่น้ำแห้งแบบนี้นะครับ มีนะครับ มีปลาเยอะแยะมากเลยครับ นี่นะครับ ปลาเยอะแยะเลยครับ โอเคครับผม จับปลาแบบชนเผ่านะครับ กั้นน้ำไว้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู กั้นน้ำใช้จอบใช้เสียมอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับ ก็มีผักกุดอะไรพวกนี้เยอะแยะเลยนะครับ เป็นลำธารป่านะครับ นี่ครับ ใช้จอบใช้เสียมเอานะครับ ก็แบ่งน้ำไว้ไปอีกฝ่ายหนึ่งครับ แล้วก็กั้นน้ำไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวตอนจบมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าจะได้เยอะแค่ไหน วิถีจับปลาแบบวิถีชนเผ่าอาข่านะครับ โอเคครับ EP นี้ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ กำลังจะกลับนะครับ จากป่ายางนะครับ ป่าปาล์มครับ ลำห้วยนะครับ ในป่านะครับ เดี๋ยวไปดู กลับไปถึงบ้านแล้วค่อยมาลุ้นดูกันครับว่าได้ปลาเยอะแค่ไหน นี่ครับ ปลานะครับ ได้นะครับ ได้เยอะอยู่นะครับ นี่ ถือว่าได้เยอะมาก ได้เยอะอยู่ครับ ถือว่าได้เยอะอยู่ ถือว่าได้เยอะเลยครับ Jirtaq lar-anr baq ngaq yar baq or naeqlaf laer aer-a maeq-aer khawf, ngaq-anr uqshoe jeq ngaq-euq gawrdeuv jawr mirnae, jeq maqanr mirnae jeq maqor nya mirnae maqor naeq. เยอะอยู่นะครับ ถือว่าเยอะอยู่ครับนี่ เยอะมากเลย นี่ครับ ปลาพลวงปลาหลายๆ อย่าง นี่ครับ